เอาล่ะทุกคน หลังจากที่เรา stream มาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องของกาจี้ ในโปรเจโจนะจ๊ะ เอาล่ะ จริงๆ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งมันก็ตลกแหละ ตลกมั้ง หัวข้อเรื่องก็คือ ขวัญใจร้านหมูกระทะ วู้ฮู้ เราควรเปิดเดี่ยวนะ เอาจริงๆ <laughs> เอาล่ะ โอเค คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เราอ่ะมีร้านหมูกระทะประจำที่เรามักจะไปกินกับเพื่อน ซึ่งมันถูกมากทุกคนมันหัวละเก้าสิบเก้าบาท แต่มันก็จะ feel แบบร้านหมูกระทะทั่วๆไปอ่ะทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมแบบเป็นเพิงไม่ได้เป็นร้านไม่ได้ feel แบบตุ๋ยหมูกระทะอะไรที่เป็นร้านจริงจังขนาดนั้นราคาก็ถูกของก็ไม่มีเยอะเท่าไหร่ วันนี้เจ้าของร้านอยากหมักหมูเนื้อแบบหนึ่งเขาก็จะหมักแบบหนึ่งอาทิตย์หน้ามากินอีกทีเขาอาจจะหมักอีกแบบหนึ่งก็ได้ประมาณเนี้ย วันนี้มีปูอัดแต่อาทิตย์หน้ามีปูอัดขึ้นมา อืม แบบนี้เลยเขาจะเทให้เป็นถาดรวมๆกัน แล้วก็มีพวกอาหารทะเล อ่าปกติก็จะไปสั่ง จิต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 เอาสามชั้นกับปลาค่ะ มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด เจ้าของร้านก็จะมีแบบประมาณสามคน เป็นผู้ใหญ่หมดนะมีผู้ชายสองคนแล้วก็มีผู้หญิงหนึ่งคน ปกติก็มันไม่มีอะไรเลยทุกคน มันก็เป็นการกินที่ทั่วไปสนทนากันแค่แบบ แค่ พี่คะเอาหมูสามชั้นเพิ่มค่ะ ได้ แบบเนี้ย อ่ะ แล้วคือต้องปู story ก่อนอันนี้ไงเผื่อใครไม่รู้เรื่องราว แล้ววันนั้นมันจบจากงานที่แฟชั่น จำไม่ได้ว่างานแฟชั่นรอบแรกหรือเปล่า วันนั้นแต่งซาดาด้าแต่แกจี้ตั้งแต่งหน้าสวยอยู่นะ วันนั้นก็ไปกับแซนดี้ก็เลยพาแซนดี้มาเปิดประเดิมที่ร้านหมูกระทะเก้าเก้า เพราะว่า แน่นอนเราสองคนชอบของที่มันถูกแล้วถ้ามันโอเคมันก็ดี get ปะ อ้าวก็บอกแซนดี้เรามีร้านหมูกระทะเก้าเก้ามันแนะนำเว้ยเราไปบ่อยมากแกถ้าแกต้องแบบกินมันโว้ยแซนดี้ก็บอกว่าได้ได้ได้เดี๋ยวต้องรอแม่ไปรับอยู่ดีก็ไปกินก็ได้ก็พาแซนดี้ไปกิน ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เรานั่งอยู่กันน่ะนั่งโต๊ะหันหลังให้ร้านส่วนแซนดี้หันหน้าเข้าร้านเอองงปะเรานั่งเอาหันหน้าออกร้านละกันแซนดี้นั่งหันหน้าเข้าร้าน นั่นแหละหมายถึงว่าแซนดี้จะหันไปทางเจ้าของร้าน ตอนแรกเราก็กินกัน นี่อยู่ดีๆเจ้าของร้านสองคนที่ผู้ชายก็อยากสนทนาด้วย เลยเข้ามาคุย คุยแบบกะจี้ไปสิบรอบเขาไม่เคยคุยกันจี้แบบนี้เลยอ่ะเขาคุยบ่อยมาก แล้วเรื่องมันนี้ว่าแซนดี้เลยนะใจเย็น <laughs> แล้วหลังจากที่เขาคุยใช่ปะ chat box มันไม่ขึ้นหรอทุกคนแป๊บนึงนะ ทำไม chat box ไม่ขึ้นล่ะ แปลกมาก โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็เราต่อกัน สวัสดีค่ะ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ อ่า เขาเข้ามาคุยใช่แบบเขาเดินมาแล้วก็ เฮ้ย ไม่ใช่คนไทย เราก็แบบเรากับซันนี่ก็ <laughs> แล้วเราก็กินข้าวกันต่อไปเงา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  แล้ว เราก็แบบทำเหมือนเดิมเลยที่เราชอบทำคือเพิ่มหมูสามชั้นแล้วก็ปลาค่ะ เราก็เดินมาพร้อมกับ หมูสามชั้นและปลา ถาดใหญ่มาก ใหญ่มาก แล้วเราก็พูดกับแซนว่าเนี่ยแซนรู้ไหม ที่มันสามเท่าของที่ปกติเราสั่งเลยนะเวลาปกติเรามา เราก็จะบอกเขาว่าหมูสามชั้นกับปลาค่ะเราได้หนึ่งในสามของจานนี้ด้วยซ้ำอะทำไมวันนี้เราได้กองใหญ่ขนาดเนี้ย นายก็บอกว่าวันนี้คนน้อยมั้ง อืมไม่นะกันไปเป็นสิบสิบรอบอืมไม่เคยได้เยอะขนาดนี้มาก่อน ก็โอเคก็กินกันจุ๊บๆๆๆๆเติมแค่รอบเดียวเองมั้งก็อิ่มแล้วเพราะมันเยอะมากทุกคนเยอะแบบ หลังจากที่เราเก็บตังค์ แล้วเจ้าของร้านที่แบบอีกคนหนึ่งเขาก็แบบคุยดีผิดปกติปกติเขาจะแบบเออราคานี้นะ โอเคตอนนี้เขาแบบเออเป็นไงอร่อยไหม เป็นไงบ้างกินแล้วเป็นไงบ้าง อยู่ดีๆอยากถามเฉยเลย อ่ะก็อร่อยดีค่ะ ก็เหมือนปกติแหละ แล้วคนที่เดินมาแบบเฮ้ยไม่ใช่คนไทยอะไรนั่นน่ะ เขาก็เดินมาอีกรอบนึงแล้วเขาพูดว่า ไม่ใช่คนไทยแน่ๆเลยไม่ได้คุยภาษาไทย และคือในใจนะถ้าเรากับแซนดี้มองตากันแล้วก็แบบ กี้ฉันคุยภาษาอะไรฉันไม่คุยภาษาไทยน่ะ เราเป็นเอเลี่ยนวะ เราคุยภาษาอะไรกันเมื่อกี้ ไม่กันโง่ภาษามากไม่มีทางคุยภาษาอื่นนอกจากภาษาไทยได้อะเข้าใจปะ ก็เลยแบบ อ๋อคนไทยค่ะเมื่อกี้ก็คุยภาษาไทยอะค่ะเขาก็แบบโอ้ไม่ใช่อะ เกาหลีอะญี่ปุ่นเนาะ ไม่ใช่ค่ะก็คนไทยค่ะแต่ก็แบบเออเป็นลูกครึ่งจีนละกันอะก็มีเชื้อจีนเยอะนะบ้านเราแล้วก็อาจีนค่ะหน้าจีนจีนหน่อยโอ้คนไทยมันไม่ได้หน้าแบบนี้แน่นอน แล้วคนไทยหน้าแบบไหน ตาสองอันจมูกหนึ่งอันปากหนึ่งอัน ก็เหมือนกันปะ <laughs> เราก็แบบมองหน้าแซนดี้มองหน้าเราคือเราเป็นคนตอบส่วนใหญ่แต่เขาก็มองหน้าสองคนแหละ <laughs> นี่ก็เลยแบบ ค่ะเขาไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนคนเวียดนาม ไม่ไม่ไม่เป็นคนไทยค่ะคนไทยเกิดที่ไทยค่ะ ไม่กัมพูชาแน่ๆเลย อันนี้ไกลไปแล้ว อันเนี้ย งงมองหน้าค่ะแซน แซนทำไมวะ เครื่องส่งสายตาอย่างเงี้ย แต่ก็แบบ อ่าโทรจิตกัน ในหัวคือแบบอ่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นคนไทยก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ คนตาเสร็จแล้วนะคะบ๊ายบาย หลังจากเล่าเรื่องนี้ให้แซนฟังว่าแซนรู้ไหมปกติเรามากินข้าวอะเราไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้เลยนะเขาจะไม่สนใจเราด้วยซ้ำอะแซนก็บอกปกติเธอไม่ได้แต่งหน้าหรือเปล่า เอ้า ฉันแต่งนะ ฉันแต่งหลายรอบด้วยไม่แต่งบ้าง เขาอาจจะแบบวันนี้คนน้อยก็เลยอยากคุย ไม่น่านะปกติก็มีช่วงคนน้อยและคนเยอะฉันมากินไปสิบสิบรอบแซน เขาชอบเธอแน่เลย ไม่กะจี้เขาชอบเธอ สวย ไม่แซน เขาเธอนั่งหันหน้าเข้าร้านเขาเห็นหน้าเธอก่อนฉันอีกเขาใส่แมสเดินไปตักของฉันมานั่งเขาเห็นแต่หลังฉันก่อนนะถ้าเขาชอบไปชอบที่ไหล่ผมฉันมั้ง แต่ฉันไม่ได้สวยนะกะจี้เธอสวย เออไม่แซน ว่าเธอสวยเนี่ยแต่หน้าสวย บ้า <laughs> คือบทสนทนาคร่าวๆมันจะประมาณนี้แหละว่า เออเขาแบบแปลกๆดีแล้ว <laughs> วันนี้เราเพิ่งไปกินอีกรอบหนึ่งอ่าเราไม่ได้ไปกับแซน คือคือเราชิลมากกับกินคนเดียวไปกินกับเพื่อนหรือกินใครก็ได้แค่แบบไปจะกิน แล้วรู้ไหมวันนี้เราไปใช่ป่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คน เจ้าของคนเดิมคนที่ถามว่าไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ เขาก็ ไม่ได้สนใจอะไรเลยนี่ก็เดินไปตักนี่ก็ถามว่าโทษนะคะเห็ดออรินจิหมดละคะเขาก็ หมด เดินไปหลังร้านนี่ก็แบบ อ่ะ ว้าว อะไรเนี่ย วันนั้นไม่ทำแบบนี้เลยวันนี้คืออะไรฮึฮึฮึ แล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เขาก็จะกลับมาสู่ปกติที่ที่ก่อนหน้าที่เราจะไปกินกับแซนเขาเป็นเป็นอย่างนั้นมาตลอด จนมาถึงจุดที่เราต้องพิสูจน์เรื่องทุกอย่างทุกคน เราจะพิสูจน์ เรื่อง เราก็เลยพูดว่า พี่คะขอสามชั้นกับปลาเพิ่มค่ะ รู้ไหมสิ่งที่เราได้คืออะไร สามชั้นกับปลาในปริมาณหนึ่งในสามของวันที่เรามากับแซนอะ เราเติมมาสี่รอบกว่าเราจะอิ่ม อุ๊ยขอบคุณ คุณยูกินะสำหรับช่วยค่าข้าวโทมูค่ะขอบคุณค่ะ นั่นแหละ งงมาก ตอนนั้นเติมรอบเดียวอิ่มไหมเราเติมสี่รอบกว่าเราจะอิ่มอ่ะ เพราะวันนี้เราไม่มีแซนมาด้วยสินะ แล้วก็ทักไปหาแซนว่าแซนดูสิแล้วก็เราเราเราแซนก็แบบเออเธอไม่ได้แต่งหน้าหรือเปล่าวันนี้ เออแกเป็นอะไรกันไม่ได้แต่งหน้าของฉันมากไหมแซน แต่งหน้าด้วย แต่งตัวด้วย เพราะเธอเป็นขวัญใจร้านหมูกระทะแล้วไงล่ะ <laughs> ข้างหน้าอยากได้ปริมาณหมูสามชั้นแล้วก็ปลาเยอะๆนะคะก็ต้องพาแซนดี้ไปด้วยนะคะเพราะรู้สึกว่า <laughs> ถ้าจะเป็นเทพธิดาร้านหมูกระทะ แซนไม่ต้องสั่งของหลายรอบเขาเติมของให้ไวมากวันที่ไปกับแซนอะ อะไรคือสองมาตรฐานนี้สองมาตรฐาน จบเรื่องราวของ เทพธิดาร้านหมูกระทะเลยค่ะ ก็คือแซนดี้ขวัญใจร้านหมูกระทะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เขาขึ้นราคาแล้วนะทุกคนก็ไม่ได้เก้าเก้าแล้วก็ช็อกนิดนึงแล้วก็แบบ ก็เข้าใจอะค่ะตีน้อยยังขึ้นราคาเลยเขาจะเก้าเก้าต่อไปเขาก็คงแข็งกล้าแข็งเกินไป แต่ว่า อะไรคือความสองมาตรฐานนี้ฉันฉันฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจเลย เครื่อง เล่ามันไปหน่อย <laughs> นั่นแหละงงมากอะเรารู้สึกว่ามันมีความแบบไม่แฟร์เกิดขึ้นทุกคนแบบไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย นะ โอ้ทำไมอะอะไรคือความเท่าเทียมของโลกใบนี้ คนสวยได้กินหมูสามชั้นปริมาณสามเท่าของของเรานะ นั่นแหละสั่งสิบที่เหรอแล้วว่ามันน่าจะเยอะไปนะ <laughs>